ขึ้นมาจากเกี่ยวข้าว เพิ่นให้อันลุงกับอันเขยหล้าไปหาแนวกิน จักสิได้หยังแล้วมื้อนี้
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ ตรงบ่หรือขวา
ไปเลย ตรงเลย จักสิได้หยังพี่น้องเอ้ย
ทางนี้มันคือหลาเลย
ทางนี้ก็มาแต่โดนได้ข่อยก็ได้ ข่อยได้เสียดายไอ้คันนาได้อันนี้นะ
โอ้ คันใหญ่นี่
<laughs> คันใหญ่นี่ก็ เนี่ย ค่อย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  เขยหล้าเลย จะญาติจะขี่รถเพิ่นดิ
นกอีหยังลุง คือแล่นแล่นแล่น
อะไร
นี่นก แล่นแล่นแล่นไวนะ
อันนี้จะว่าไปเถียงครับ พีเด้อ พีเด้อ
ซ้ายดีกว่า
เลี้ยวซ้าย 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 ทางอันนี้เพิ่นเฮ็ดลงไปทางไฮ่นาเพิ่น เพิ่นเฮ็ดคันใหญ่ไว้นี่ก็ดีได้เนาะ ยามใดเฮาก็เที่ยวได้ คนเฮ็ดนี่ ทางนี้ก็เกี่ยวสิแล้วแหละพี่น้อง ทางนี้บ่ได้มาแต่โดนนี่ได้อข้อยก็ได้ อันนี้นาบ่าวเฒ่าเพิ่นเด้
นาบ่าวเฒ่านะนี่
เออ
ได้เนาะ โอ้ย ลงของลงปลาเนี่ย ทางนี้นาบ่าวเฒ่าอยู่เนาะ
เออ เนี่ยหนองปลานะ หนองใหญ่ครับ โอ้ กกม่วงเรางามนี่ นี่กกม่วงเรานะ
ตามฤดูพอดีลูก
แม่ ไปใช้มันนี่ เออ เลี้ยวซ้ายคือเก่า หยุด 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 ปล่อยลงก่อน ปล่อยลงก่อน
ทิ้งไว้จ้ะนะ
เสียงบ่าวเฒ่าแล้ว เบื่อเลยเด้อ มันหลายแล้วครับ ไปเลย ไปเลย เฮ็ดรถ อย่าดอก บ่แม่นรถเฮาดอก หายังโค้งอยู่ ค่อยได้เคยได้ ทางเจ้าบ่ได้เคยมาได้อันนี้
<laughs>
แต่ข่อยยังบ่เคยมา หยุด บัดนี้ข่อยลง
โอ้ย ย่านพวกใหญ่
บ่ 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 ข่อยลง ข่อยลงก่อน หยุด ข่อยหลาย หยุดก่อน ข่อยลง ข่อยลงก่อนเดียว
<laughs>
โอ้ ป่านนี้เบิ่งได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้ ขัวนะ สูงสูง มันเป็นขัวไม้ ที่เพิ่นเฮ็ดไต่ไปหา ข้ามทุ่งนา อ๋อ บ่แม่นมันสิว่า
โอ้ น้ำใส
เบิ่งแน่ เนาะ ขัวไม้ เขาขี่รถข้ามไปเลย ยามฝนยามหยังกะ
โอ้ คักอีหลีนี่ฮะ คือสิปลาคือสิหลายเนาะ
ห้วยใหญ่แน่นะ
บ่
เออ
โอ้ คันนาแถวนี้คือสิคักเนาะ ก้านมันขึ้นแล้วเขาเฮ็ดบ่ได้
โอ้ ก้านมันสิเอาปลาห้วยใหญ่ มันหายาก น้ำมันหลาย
อ๋อ น้ำมันหลายเว้ย
น้ำมันหลาย เบิ่งในน้ำ น้ำบ่เห็น
ใส่เบ็ดแล้ว สแลบตรงนี้มันสิคักเลย โอ้ โต่งอยู่นะนี่ฮะ โอ้ เสียวๆ แล้วปลาเนาะ
ค่อยเด้ ค่อยเด้ ทางเจ้าบ่ได้เคยมานี่ แต่มาเอานี่ข่อยยังสิถามไปแล้วบัด คือสิแม่นขัวเด้อ ไปทางขัวไปดอก เลี้ยวขัว ไปตามทางนี่แหละ โอ้ ทางนี้ไปใส่ข้าวงานเนาะ
เอาแล้วเบิดเพิ่นยังเพิ่นหาสิเกี่ยวแล้วนี่เนาะ นี่แล้วแหละนี่ นี่
ลัดทงลัดท่าไปหาแนวกิน แม่นปะเนาะ ทางนี้ปะ ขึ้นไปรถไป นี่เลยก็ถามเอา บ่เคยมานาอ้ายนี่ก็ได้ มาก็เคยย่างมา คือขี่รถ
ลัดทุ่งเลยบ่ลุง
เออ ย่างลัดแล้วแหละ เนี่ยทาง ทางใหญ่
ทางดีอยู่สามี
เขาเที่ยวตลอดปีแล้วนะนี่ ฝนตกฝนดินเขาก็เที่ยวนี่
ทางดีอยู่สามี
เขาเฮ็ดคันใหญ่เนาะ
ฝนตกนี่ก็สิยังสิดีอยู่นี่ สิใครก็ทางออกเมือได้บ่นี่
แม่น เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เลี้ยว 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 ซ้าย ซ้ายไปเลย แถวนี้ก็ยังหลายเข้าเนาะ ยังหลายอยู่ เลยทางไหนมันไปได้ไปเลย แน่มันจะพาไปตกนะ
โอ้ บ่มีตกลุง
เออ ไป หมักแนวนี้แล้ว หมัก
เอาตกนะ โอ้ บ่ยุ่มเลยนะ
โอ้ย บ่ยุ่มอยู่บ้านนี่อยากจะมาไกลปานนี้เลย
ต้นแถวเพื่อนเลยบ่ได้มีเลยลุง ไปทางไหน ซ้ายขวา
เลี้ยวขวา ขึ้นขวาตามทาง
ตามทาง
เออ มันเป็นทางเด้ ไปเลาะแซ่เละ ไปหาแนวกินก่อน ขึ้นมาแต่อันเกี่ยวข้าวแล้วก็อยากไปกินอันนั้นนะ ข่อยว่า รถก็รถต่ำ รถต่ำบ่ไปเนาะ คันไฮ่คันนา
ลุย
โอ้ย ลุยก็ลุย แค่นี้มันจะพาข่อยตกคันนา
ตกลงเลย หายห่วงเลย ตกคันนาก็ได้ปลาละ
ไข่แล้วมันแห้งเนาะ
โอ้ ป่ามันเนาะ ดินมันขุยหัว
เดี๋ยว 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 ใจเย็นได้หม่องนี่ แถวใดก็
ซื้อได้อยู่บ่
นี่นี่ นี่นะทาง นี่
ต้นมันอยู่ไส
ต้นก็อยู่นาเขาเนาะ
นานี้บ่
เฮ้ย นาใส่ก็
เด้อ ถอยเด้อ
นี่เฮาสิไปได้บ่ นั่นแหล้วบัด ทาง
ได้
เด้อ ข้อยสิบอกเถียงเด้อ
เถียงใด
เถียงไหนวะ คือสิเป็นเถียงนั่นแหละตัวนั้น
ต้นเขียวๆ นี่บ่
เถียงนั่น เถียงนะ เถียงที่เฮาสิไปนี่
เถียงเขียวๆ นี่ต้นไม้ใหญ่นี่
เออ เออ ฮ่มไม้ใหญ่นี่
เออ
ข้อยก็บ่ได้มาแต่โดน
โอ้ ป่ามันเพิ่นเนาะ
คันไปบ่ได้ก็จอดรถไว้แถวนี้ได้
โอ้ สิฮอดเลย สิตายตอนจบบ่ได้
จักแล้วเนาะ ย่านทางรถเด้ ทางรถมันไปบ่ฮอด เบิ่งคันนา ป่าคันนา คันนา ลงพี้แล้ววะ
ลงพุ้นบ่
คันนั้นก็ไปเถียงหั้นเนาะ
และต่อไม้สิกิน
เออ หั่นนะ ญาติได้รถ ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไปได้คันนาเด้ บ่มั่นใจค่อยลง
ได้สิย้าน
เอาตามว่าแต่
สิย้าน ว่ามันสิย้านนี่
จะสิเฮ็ดได้ใด มันโค้งเข้าเขาได้ นี่เขาล้มใส่คันนาน่ะ เร็วๆ เร็วๆ เร็ว เร็ว เหยียบเขา เขาก็ด่าหัวมันนี่ ลง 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 ลงก่อน ค่อยลงก่อน
ลงบ่
ลง ค่อยเด้อ ไปสิเป็นตะขี้ จอดไว้อยู่เด้อ เออ บ่ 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 ญาติ ไปสิกล้าขี่ไปเนาะ โอ้ พี่น้องเขานาดำเพิ่น ขึ้นมาทั้งเขาแม่น้องซื้อ เขาป้าใหญ่ก็บอกให้ไปหาแนวมากินเที่ยง กินคือกินลิ้นแหละพี่น้อง บ่แม่นแนวอยู่แนวกินข้าวน้ำดอก บ่แม่นแนวกินกับข้าวดอก แต่สิแม่นหยัง ไปเบิ่งก่อน มีบ่ มาเอาหมากกะทันพี่น้องเอ้ย มาเอาหมากกะทันนาลุง จักเพิ่นจะอยู่หรือบ่ หาหมากกะทันเมือกินเมี่ยงกินส้ม เออ ทางนี้ยังเขียวอยู่ มันเป็นนาโนนนั่นน่ะ จักใส่ มีคนบ่ มาฮอดแล้ว ไสเขาเว้าว่าหมากกะทันนะ นี่มีก็เอาแล้วแหล้ว คนบ่อยู่
นาผู้ใดนี่
นาอ้ายข้อย อ๋อ ข้าวเรายังบ่ได้ปั่นเลย
โอ้ เราเฮ็ดคือเราสิฟาดอันนี้เนาะลุงเนาะ
เออ เราเฮ็ดมัดน้อย
โอ้ เถียงนาเพิ่นก็
เออ เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ย้านเด้เขาเนาะ
แม่นนั่นแหละ
เฮ็ดอยู่ต่ำไม่ได้ บ่ย้านลมนะ เออ
คักอยู่นี่เนาะ
เราเฮ็ด เออ โอ้ เราเฮ็ดต่ำๆแบบนี้ก็น่าอยู่เด้
เครื่องปั่นไฟเพิ่นบ่น่ะ
แม่น
เครื่องสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำ อ๋อ หมาน้อยเรางามแท้นี่
ขอได้ก็ตัวหนึ่งนี่ฮะ
มื้อนี้
นี่นะ นี่ขอได้ตัวหนึ่งบ่ดีดูไง
<laughs>
ขอดีใจแหละ
จักแล้ว
ตักเมือบ่ได้บ่คือ
เจ้าของเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่นาพุ้น บ่ได้สนใจหยังแล้วมาฮอดแล้ว อ๋อ มาเอา มาเอา เขยหล้า ป๊าดเด้อ มาเอาหมากกะทันพี่น้องนี่นะ หมากกะทันหน่วยใหญ่ใหญ่ หมากกะทัน หมากหยังเพิ่นฮ้อง ทางประเทศอื่น ประเทศไทย หรือว่าประเทศอื่นก็ฮ้องบ่คือกันได้นี่ อันนี้เพิ่นฮ้องหมากหยัง อยู่พี้ฮ้องหมากกะทัน โอ้ หน่วยใหญ่เนาะ
แม่น มันบ่เปรี้ยวดอกนี่
ฮะ
บ่ส้มดอก
บ่
หวาน
ก็บ่หวานปานใด มันแบบกรอบๆนะ ยำมันก็
เพิ่นไปใส่เลยเจ้าของเพิ่นน่ะ
อื้อหือ
เพิ่นสิลักเอามาเพิ่นเมือเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เจ้าของเพิ่นสุดพุ้น
บ่ไปหาเพิ่นก่อนบ่ เฮือนเถียงไป เฮือนไปใส่ละลูก
ฮะ เถียงนาเพิ่น
ฮะ
เถียงนาใกล้กันนะ
เออ คือเฮือนเลยเนาะ
อ๋อ ข้าวเราเอาไว้หลายดี ยังบ่ได้เกี่ยวอยู่ดีเลย ยังบ่ได้ปั่นอยู่ดี เพิ่นเกี่ยวไว้ โอ้ มีหม่องไว้สิก็คักอยู่นะ กรอบกรอบกรอบ หาหน่วยใหญ่นะ หน่วยสุกมันถึง
คือขี้ไม่ค่อยเห็นเลย
เอามือให้อัน
ขอเด้อ กระทันนี่ เอาโลดเราอะ
ตู้แป้งน้ำเราฝากขึ้นหามาเพื่อเด้อเหรอ
หน้าบ่าวเฒ่านะ หรือว่าหน้าเมียบ่าวเฒ่า
หน้าเมียบ่าวเฒ่า
เออ งั้นเนาะ
หมากใหญ่มันอยู่เทิงนี่นะ เนาะ เจ้าเป็นผู้เก็บจ้ะ เป็นผู้ต่อย หาหมากปีใหญ่มาเนี่ยเนาะ
โอ้ย มาหน่อย ขอเพิ่นบ่ได้บ่ลูก
ดกก็ดี บ่ฮู้เลยเนาะ
เพิ่นไปใช้อะไรไปไหม
ค่อยก็ได้คือกัน
โอ้ย ตกเลยนี่ฮะ เครียดอย่างเงี้ยเลยนี่
เก็บ เก็บ เก็บเจ้า คันมันสุกให้สิหวานเนาะ เนาะ
เออ
นี่หมากกินแล้วมันก็ใหญ่ดี เออ เราได้แนวมาปลูกเลย ข้อยสิเอาแนวเนี่ยมาปลูกข้อย หมากเดืองในบ้านนะ กรอบเลยพี่น้อง หวานเนาะ
อยู่บ้าน
นี่
ทำนี่บ่ได้กินดอก
กรอบเลย
เป็นแมงโลด ชาน้ำนม
กรอบกรอบกรอบ หวาน
แมงที่นี่ อันนี้ยังกินได้อยู่
มาค่ะ ชิมมา
หวานช่วยเลยบ่
แห้งหวานมากเลยฮะ
แมงนะ
โอ้ มีหนอนนะ ปลอดสารพิษบ่ ปลอดสารพิษบ่
ปลอดสารพิษแล้ว
มีหนอนเนาะ หนอนธรรมชาติเนาะ ดกขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่นาลุง นาลุง หรือว่าอ้ายของลุงใหญ่แหละ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นเจ้าไปไส ลงเกี่ยวข้าว ฮู้ว่าเพิ่น นาเพิ่นมีหมากทัน ก็ขึ้นมาจากเกี่ยวข้าว ก็สุปาใหญ่เพิ่นให้มาเอา ถือว่าไกลบ้านเติบแล้วเนาะ เอามานี่กันเนาะ แต่ทางมันก็พาทงไฮ่ทงนามาพี่น้องเอ้ย พาห้วยมาเลย ขี่พาห้วยมา เขยหล้าก็ขี่รถเชียงเชียงไปแต่จ้ะ แซ่บพี่น้อง หมากกะทันเพิ่นปลูกธรรมชาติ
โอ้ บ่าวเพิ่น
หาไม้มาต่อยเอาเพิ่นละ เอา หาพี่น้องฮะ สิอันเอาหมากกะทันก่อน เดี๋ยวสิถ่ายกลับเมืออีก หนทางถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เขาบ่ขึ้นบ่ได้ดอกนี่ ต้องขึ้นเอา โอ้ย ดกก็ดี อ๋อ ขึ้นอยู่ได้ปี เป็ดเป็น หมู่เพิ่นขึ้น โอ้ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ พากันมาหมุนเอาใช่ไหม
แท้เนาะ
ของแท้ ของแท้นะ
คณะลุงทางไหน
เออ เบิ่งใช่ เพิ่นเบิ่งก่อน อ๋อ เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย ป๊าด ดกก็ดี
ปลอดสาร
มากินมันอิ่มก่อนจะเมือเนาะเนาะ
หือ ขี้แตก
<laughs> เอามันหวานได้ มันบ่ได้ส้มได้
สามลูกเลยนี่
โอ้ ข่อยเท่าไรลูกเลย เบิ่งแน่เนี่ย ดกๆ พี่น้อง โอ้ย คักกะดีนี่ โอ้ย เอามาปิดได้บัดนี่ มาปิดใส่ ปิดใส่ถุงเอา ตัวใดมาง่ายก็ใส่ถุง <laughs> มาง่ายก็ใส่ถุงเสื้อ <laughs> กินมันทัก มันทันใหญ่เบิดเนาะ พากันมาบุกเลย เจ้าของเพิ่นบ่ได้อยู่เลย
ต้นต่ำๆ ขึ้น ขึ้นมานั่งเอาเนาะนี่
เจ้าของเพิ่นบ่ได้อยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ เจ้าของจักไปไส อ้าว ปิด ปิด จักแม่นนาเพิ่นบ่แม่นนาเพิ่น
เจ้าบ่แม่นนาเพิ่นจะเขียน
เออ จักมาถืกบ่มาถืก พากันมาปิดเอาสิเซลอยู่
คักนะ
ดกคักกะดิพี่น้อง
เห็นไหมกระซัง
เบิ่งแน่
เอาก่อนจังหวะนี่
แต่หมากใหญ่ๆ เออ มาฮอดได้ ได้ก็เอาแล้ว นาไผก็ช่างเลยนี่
เจ้าของเพิ่นมาก็ให้ลูกไปกราบก็สิยกสิกราบ
ได้เอาเลยติ
จะสิเครื่องถุงบ่
เอาหลายๆ เลย เขาฝากบอก ฝากมา
โอ้ย โอ้ย ตกถึงถุงพอดี ช่วย
นี่ใดก็นี่ใดแล้ววะ
แม่นบ่แม่นก็ถ่าเคลียร์กันนำหลังก่อน
นี่ใดก็จังว่ากันใหม่
เปิดก่อนถามทีหลัง
มันมาพ้อได้หลายปานนี้เลย ก็คือสิแม่นอยู่ดอก ก็บ่เคยมาเอา แต่ว่าน้องครีมเพิ่นว่านาลุงมีหมากกะทันเพิ่นว่า มาแล้วมีถุงเดียวอยู่แล้วเนาะ เห็นมีหมากกะทันนะนะ
เหลือมีถุงเดียว เลี้ยวไปถุงอัน
ถุงอื่นยังหลายบ่
ถุงอื่นแห้งแล้ว เสร็จ ง่ายอีกบาด
เสร็จเลยติ
แล่นเด้อจ้ะ
ลอยเมือแล้ว
คิดว่าก็อย่างหัวหัน หันดิหัน
ว่ากินข้าวก็กินข้าว บ่เกี่ยวกับเฮา เฮาบ่ได้เอางัวมา
เออ
เอาเลย เอาบักกะทันเดียวนะ จะกลัวนะ
งัวก็เอาไว้ก่อนเนาะ
เฮาบ่ได้เอางัวมา
ถ้าว่าคนเอาบักกะทันแล้วจังตกใจบ่
ลักบักกะทันเด้อ เออ ปบ
ผู้เอารถมาแล้วสิอ่ะ <laughs> แล่นตีนเปล่านี่ติจ้ะสิฮอดผูกก่อนรถแล้วเลย
อยู่ลุ่มก็หลายแล้ว เอาขึ้นมานี่มัน
ออกไปเอาทางนอกลุงปะ
ไป ไป นอกนำ
ทางนี้ไว้เพิ่นเจ้าของนาเพิ่นกิน
อย่าเอาหม่องเดียวจนเหียดเบิดดิ
เฮ็ดเด้อ
ดกก็ดีพี่น้อง โอ้ ตะ ปลูก ข่อยสิเอาแนวมันเมือปลูกอยู่ นาลุง นาอ้ายของลุงใหญ่เนี่ย แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ จักเพิ่นไปไส ลงเกี่ยวข้าว เอาหลายๆ เด้อ โอ้ ป๊าด แต่หมากใหญ่ ฉันกิน
บ่แม่นของลุงเด้อจ้ะ
บ่แม่นก็จังว่ากันไหมเอ้ย
ลูกละ 50,000
ป๊าดโธ่ โอ้ มาแต่ละลูกพี่น้อง นี่มันทันได้สุกเลย ดกคัก เราคือปลูกได้ดีแท้วะ
ดินงามบ่จ๊ะ
ซีมกัน มีแต่ซีมตลอดเลย ได้อิ่มเลยนี่เนี่ย ซีมตลอด
ซีมตลอด
อื้อหือ
เด้ลุงนี่ มันสุกแล้ว อันในมัน
เออ ไว้ ไว้ อมเปรี้ยว ในมันหลายคักอยู่พี่ เฮ็ดจั่งใดว่ามันจึงจาดได้วะ ผ่าก่อนบ่
แล้ว
เอามาไหม
ตกดินก็มีอันนี้เนาะ ตกดินก็เอา เอาสิได้
ให้ในมันน่ะ
จะทิ้งลงถุงเลยนะ เอานี่ ลูกขะต้น
เมือผ่าก่อนเนาะ
ผ่าซะบ่
เอาอยู่นะ ข่อยเมือจาดมันคือบ่ออกเทื่อๆ จ้ะ
ปะไว้มันสิออกงอกวะ
มันบ่ออกเลย มันบ่แตกออก มันบ่แตกงอกมันน่ะ จะเฮ็ดนั่นแหละ
มีที่จะบอกว่าเด้อ
อยากได้แนวมันอยู่
โอ้ หน้าเพิ่นยัง
ข้างนอกพี่แห่งหลาย อ๋อ ดกก็ดี ดกก็ดี แต่ว่าทันได้สุกเนาะ โอ้
เขียวอยู่
หมากกะทันนะบ้านเฮาอันส่วนหลายสิบ่มีแล้วกะทันใหญ่แบบนี้นะ
แม่น มีแต่บักทันน้อยเด้
อ๋อ มีแต่บักทันน้อย
เอา
เน่าแล้ววะ
ข้างในมันแล้ว
โอ้ย เน่าเนี่ย เอาละแม่ น้ำนะ อย่าลืมว่าเป็นน้ำนะ
พูดจวดเลยเนาะ โอ้โห เธออยู่ที่นี่แบบนี้นะ อ๋อ ต้องสองหน่วยนะ
เฮ้ย
ใกล้หมากบวบมา สี่หน่วยพุ่น
สามหน่วย
นี่หน่วย
อ๋อ สี่หน่วย
ห้าพุ่นแล้ว
ห้าหน่วยเนี่ย บ่ได้ ต้องหาใหม่ก่อน เขาออก เขาออกอยู่ได้ มันนี่ยังบ่ได้อยู่
เจ้าของเพิ่นก็แนมมา เพิ่นจะไปดีกันสิว่าแล้วบ่
โอ้ เราบ่แนมครับ โอ้ ปาดเด้อ เอาไม้มา เอาตัวใหญ่นี่ก่อน หมากใหญ่นี่ หมากบวบก็หลายเนาะ บวบเนาะ
แม่น
เอาบ่
เฮ้ย ใส่แกงหน่อไม้บ่
มีเนื้อใส่บ่ล่ะ
นี่นี่ สองลูกเลย
บวบนะ
บ่ หมากกะซา เฮ็ดสิทัน
ถ้ามีเนื้อใส่เอาแล้วได้ บวบกะ
โอ้ย โอ้ งามันหักเลยเนาะ ไม่ใช่แม่นนะ
ได้กลางทงพี่น้องเอ้ย ผู้กลับบาดนี่
ไก่ลูกบ่มีหาง
ถ้าพุ่นเตรียมกินส้ม เมือแล้วก็กินส้ม
มา
ฮะ
มาที่ไหน
เออ ได้หลายดีกลางถกมักใหญ่
3 โล 3 โลพู้นแหละ มาอย่างนั้นนะเป็นพวกแค่
มาเฮ้ย ก็คือบ่เห็น
นะ ไปเบิ่งก่อน มาแค่อันแข้งก็บ่แม่นเลย
มันเป็นน้ำยวกน้ำก๊อก บ่ ห้อง
โอ้
ออกแห้งก็ดี ออกแห้งดีเนาะ ล้าง ล้าง ไปบัดนี้ไป ย่าง ข่อยย่างออกก็ได้เด้อ
จ้า จ้า
ข่อยบ่ได้ขี่รถเจ้าเด้อ ข่อยย้าน โอ้ ได้หลายดีพี่น้อง พอดีเมือกินเที่ยงเลยบัดนี้ ก็สิย่างไปบอกเถียงใกล้เพิ่นนี่ก่อน เจอเพิ่นสิสงสัยเฮาเด้ เราคนจักคนมาแต่ไสวะแหละ มาเข้าเถียงเจ้านี่ อ้ายข่อยก็สิสงสัยอีก บัดนี้แม่นไผแม่นไผแล้ว ฮ้องบอกเพิ่นก่อน ใช้ทางมากี่นี่นะ หม่องนี่บ่ แก้วเอ้ย มาเอาหมากทันบอกตาลุงยกเลยเด้อ บอกตาลุงยกแล้วบัดมานะ มาเอาหมากทันสิดอก ไปขึ้น โอ้ย หมุนเบิดรถ โอ้ย ปวด ฮะ ลาวลงเกี่ยวข้าวอยู่ลุ่มพุ้น โอ้ย บอกว่าเต็งมาไปสิ เมือมันบ่มีเน็ต มีเน็ตสิโทรบอกลาว สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อ บ่มีหยังหลาย ลุงใหญ่ก็ถ่ายธรรมชาติให้พี่น้องได้เบิ่งนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้แน่จ้า สบายดี สบายดี